ต่อนะคำนามที่แบ่งเพศ พี่บอกไปแล้วใช่ไหมคนกับสัตว์ อันนี้คือคนเพศชายเพศหญิง อันนี้สัตว์ตัวผู้สัตว์ตัวเมีย an ox วัวตัวผู้ a cow วัวตัวเมีย a lion สิงโตตัวผู้ a lioness สิงโตตัวเมีย a duck a duck เป็ดตัวผู้ a duck เป็ดตัวเมีย a stallion กับ a mare แปลว่าอะไรไม่รู้ไปเปิดดูให้พี่หน่อย a rooster แม่ไก่ตัวผู้ เอ้ยไก่ตัวผู้ a hen ไก่ตัวเมีย ต่อมาคำนามชิ้นสุดท้าย ก็คือมันจะแบ่งออกเป็นนามที่นับได้กับนามที่นับไม่ได้ นามที่นับได้ countable noun นามที่นับไม่ได้ uncountable noun มาเริ่มกันที่นามนับได้ก่อนนะคะ เช่น กล้วย เห็นไหมเรานับได้ว่ากล้วยหนึ่งลูก a banana แต่ถ้าอยากได้กล้วยหลายลูกก็เติม s เข้าไปเป็น bananas pen ปากกาหนึ่งแท่ง ถ้าอยากได้ปากกาหลายแท่งก็ pens เติม s เข้าไป ต่อไปนามที่นับไม่ได้ เช่นข้าว น้องๆถามว่าข้าวก็เป็นเม็ดนับได้นี่คะ แต่จริงๆแล้วข้าวมันเห็นไหมเม็ดมันเยอะมากเราไม่สามคือเราไม่ใช้กันในหน่วยปัจจุบัน เช่น แม่คะหนู วันนี้หนูขอหุงข้าว 200 เม็ดก็ไม่ใช่ ก็เลยเป็นนับไม่ได้ water ก็นับไม่ได้เป็นน้ำ แต่จะนับได้ก็ต่อเมื่อไปใส่แก้วให้เขา เป็นหนึ่งแก้วสองแก้ว เงิน เงินก็นับไม่ได้ บางคนคิดว่าเงิน1บาท2บาทนับได้ แต่จริงๆแล้วเงินเนี่ยมันเป็นในโลกเนี้ยมันมีหน่วยหลายหน่วยใช่ไหม ก็คือมันไม่เสถียรอะมันไม่ได้แบบว่าเป็นหนึ่งหน่วยของอันนั้น เพราะแต่ละประเทศก็มีหน่วยเงินของตัวเอง ดังนั้นก็นับไม่ได้ จบไปแล้วนะคะคำนามในวันนี้ สรุปอีกรอบนึงคำนามมีทั้งหมด 7 ประเภทนะ 7 ประเภท ประเภทที่ 1 คือคำนามทั่วไป ก็คนสัตว์สิ่งของสถานที่ ต่อไปคำนามเฉพาะพวกชื่อคนสัตว์สิ่งชื่อ ชื่อน้องเฟิร์น ชื่อปอย ชื่อพี่ฝ้าย ชื่อพี่แบงค์ ชื่อวิชา ชื่อสถานที่ ต่อไปคำนามเอกพจน์ก็คือมีสิ่งเดียว ต่อไป ต่อจากเอกพจน์เราจะแปลงให้เป็นพหูพจน์ ก็คือมีกฎหลายอัน อันแรกเติม s ได้เลย อันที่สองถ้าลงท้ายด้วยคำเหล่านี้ ch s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  o x ให้เติม es ต่อไปคำนามที่ลงท้ายด้วย y ให้ตัดเปลี่ยน y แล้วเป็น i แล้วเติม es ก็จะเป็นจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ ต่อไปถ้าหน้า y เป็นสระที่เป็น e a i o u ให้เติม s ได้เลย ต่อไปคำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น v แล้วเติม es เช่นคำพวกนี้ ต่อมาคำนามที่เปลี่ยนรูปจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์แต่เปลี่ยนรูปโดยสิ้นเชิงต้องจำเอา ก็เช่นคำว่า man กับ men woman กับ women เราจะเปลี่ยนเป็น women นะ พูดว่ามี women ต่อไปคำนามที่เป็นพหูพจน์ต้องมีสองอันอยู่แล้วโดยสิ้นเชิงไม่สามารถมีอันเดียวได้ ต่อไปคำนามที่แบ่งกลุ่มเห็นไหม และต่อไปคำนามที่แบ่งเพศ แล้วก็คำนามที่นับได้กับนับไม่ได้ มีทั้งหมด 7 ประเภทด้วยกัน และในวันนี้นะคะ วันที่ 7 เมษา เราก็ได้เรียนเรื่องคำนามไปแล้ว แล้วในชั่วโมงหน้านะคะ จะมาต่อกันในเรื่องคำสรรพนาม สำหรับวันนี้ขอให้น้องๆจดใส่กระดาษตัวเอง แล้วก็ดูคลิปประกอบนะคะ แล้วก็อ่านทบทวนด้วย ถ้าน้องๆฝึกฝน พี่เชื่อว่าน้องทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย